ปัจจัยที่สำคัญของการลงทุนค่ะ นั่นคือนักลงทุนค่ะ ซึ่งสินทรัพย์แต่ละประเภทนะคะ ก็จะเหมาะกับนักลงทุนที่แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นแล้วค่ะ เราต้องมีการประเมินความเสี่ยงของตัวนักลงทุนเองด้วย จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งค่ะ นักลงทุนแต่ละรายนะคะก็จะมีลักษณะทั่วไปที่แตกต่างกัน จึงจะสามารถประเมินได้ถึงความเสี่ยงที่นักลงทุนคนนั้นสามารถยอมรับได้ค่ะ ซึ่งเมื่อเราศึกษาเรื่องของการลงทุนและสินทรัพย์ที่ใช้ในการลงทุนไปแล้ว การที่จะประเมินความเสี่ยงของตัวเราเองก็เป็นเรื่องสำคัญไม่น้อยกว่ากันเลยนะคะ ซึ่งการประเมินความเสี่ยงของตัวเราเองสามารถแบ่งออกมาได้หลายองค์ประกอบค่ะ อย่างเช่น ความเสี่ยงด้านสภาพคล่อง หรือกระแสเงินสดของนักลงทุนก่อนที่เราจะเริ่มตัดสินใจลงทุนนะคะ เราต้องอย่าลืมว่าเราต้องใช้กระแสเงินสดในการลงทุนค่ะ ซึ่งก็จะมีความไม่แน่นอนของผลตอบแทน และยังมีข้อจำกัดในเรื่องของระยะเวลาในการลงทุนด้วย ดังนั้นแล้วนะคะ จึงจำเป็นที่เราต้องตรวจเช็คสุขภาพทางการเงินก่อนที่เราจะลงทุนค่ะ โดยหลักๆนะคะ เราจะต้องใช้สภาพคล่องส่วนเกิน หรือกระแสเงินสดที่อยู่นอกเหนือจากการใช้ชีวิตปกติ หรือที่เรามักเรียกกันว่าเงินเย็นนั่นแหละค่ะ โดยสภาพคล่องส่วนเกินนี้นะคะจะเป็นกระแสเงินสดที่เราเหลืออยู่หลังจากที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน หรือเป็นเงินส่วนเกินจากการที่เราวางแผนทางการเงินแล้วค่ะ อย่างเช่น เราจำเป็นที่จะต้องมีเงินสำรองฉุกเฉินเพียงพอสำหรับใช้จ่ายในแต่ละเดือนจำนวน 3-6 เดือน หรือมีกระแสเงินสดสำรองเพียงพอสำหรับชำระหนี้สินระยะเวลา 1 ปีเป็นต้น ซึ่งถ้าหากเรายังมีกระแสเงินสดที่ไม่เพียงพอ ก็อาจจะไม่เหมาะจะนำเงินเหล่านั้นมาลงทุน เพราะเราอาจขาดสภาพคล่องได้ในอนาคตค่ะ ถัดมาคือความเสี่ยงในเรื่องของระยะเวลาในความต้องการใช้เงิน ถึงแม้ว่าเราจะมีสภาพคล่องส่วนเกินที่สามารถนำเงินมาใช้ในการลงทุนได้แล้วนะคะ แต่เราต้องคำนึงถึงความต้องการการใช้สภาพคล่องส่วนเกินนั้น ว่าเรามีความต้องการใช้เมื่อไหร่ อย่างเช่นถ้าเราไม่มีความต้องการใช้สภาพคล่องส่วนเกินในช่วง 3-5 ปีอย่างแน่นอน เราสามารถลงทุนในตราสารหนี้อายุ 3-5 ปีได้ เพราะตราสารหนี้มีสภาพคล่องที่ต่ำ และไม่สามารถซื้อขายเปลี่ยนมือได้อย่างรวดเร็ว แต่ถ้าเรามีความต้องการในการใช้สภาพคล่องส่วนเกินนี้ในอีก 1-2 ปีข้างหน้า การลงทุนในสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องสูงก็จะมีความเหมาะกว่าค่ะ อย่างเช่น การลงทุนในหุ้นหรือกองทุนที่สามารถซื้อขายหน่วยลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ได้ หรือสามารถลงทุนในสัญญาซื้อขายล่วงหน้าที่มีอายุสั้นๆได้เป็นต้นค่ะ ถัดมาคือ ความเสี่ยงของช่วงอายุนักลงทุน ส่วนนี้ก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันค่ะ เนื่องจากแต่ละช่วงอายุก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของสภาพคล่อง และการยอมรับความเสี่ยงได้ โดยในช่วงอายุประมาณ 20-35 ปีนั้น จะเป็นช่วงแรกๆของการสร้างรายได้ อาจจะมีสภาพคล่องส่วนเกินไม่มาก แต่สามารถที่จะลงทุนในความเสี่ยงที่สูงได้ เนื่องจากมีอายุที่ยังน้อย สามารถที่จะรอผลตอบแทนหรือการเติบโตของเงินลงทุนได้ค่ะ ถัดมาคือช่วงอายุประมาณ 35-55 ปี จะเป็นช่วงที่เริ่มมีความมั่นคงในหน้าที่การงาน มีสภาพคล่องส่วนเกินที่สูงขึ้น แต่ก็อาจจะไม่เหมาะกับการลงทุนในสินทรัพย์ที่เสี่ยงสูง เนื่องจากเป็นช่วงอายุที่มีครอบครัว และมีภาระความรับผิดชอบที่สูง รวมถึงอาจจะมีเวลาไม่มากในการติดตามการลงทุน และถัดมาคือช่วงอายุตั้งแต่ 55 ปีขึ้นไปค่ะ จะเป็นช่วงอายุที่มีสภาพคล่องส่วนเกินค่อนข้างสูง เนื่องจากไม่มีภาระความรับผิดชอบแล้ว มีเวลาค่อนข้างเยอะ แต่ก็อาจจะไม่เหมาะที่จะลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยง เนื่องจากถ้าหากเกิดผลขาดทุน หรือเสียสภาพคล่องไปจำนวนมากจากการลงทุน อาจจะกระทบต่อคุณภาพชีวิตหลังเกษียณได้ จึงเหมาะกับการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำ และเน้นการรักษาเงินต้น สุดท้ายคือความเสี่ยงจากความรู้ความเข้าใจในการลงทุนค่ะ ซึ่งนักลงทุนในบางสาขาอาชีพ อย่างเช่น นักธุรกิจ คนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการเงิน ก็จะมีความรู้ความเข้าใจในการลงทุนที่สูง กว่านักลงทุนที่ทำงานในสาขาอาชีพอื่นด้วย ซึ่งจะทำให้นักลงทุนที่มีความรู้มากกว่า อาจจะลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยง หรือซับซ้อนที่สูงกว่าได้ค่ะ เช่น สัญญาซื้อขายล่วงหน้า DW Block Trade หรือ LEN เป็นต้นค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะอย่าลืมให้ความสำคัญกับการตรวจสุขภาพทางการเงินก่อนการลงทุนค่ะ แล้วก็ไม่ควรที่จะลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงเกินกว่าที่เราจะรับไหวด้วย ก่อนการลงทุนนะคะ เราต้องมีการศึกษาข้อมูลการลงทุน เพื่อให้การลงทุนของเรานั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ และสำคัญที่สุดก็คือ ลงทุนเมื่อพร้อม ไม่ควรลงทุนเพราะความอยากหรือลงทุนเพราะตามกระแสเพียงแค่หวังผลตอบแทนเท่านั้นค่ะ